มีอะไรนะ มีอุปกรณ์ออกกำลังกายด้วย คุณยายว่าอะไรนะ เพราะเรามาหลากหลายแบบค่ะ ไม่อยู่แต่จุดเดิมๆจ้า อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณยายนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ คุณยายค่ะ เรามาออกกำลังกายเราก็เปิดไปด้วยนะคะ คุณสุชาติบอกว่าสวยมากๆ <chuckles> สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่าวเทพ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในสวนสาธารณะ ไปได้ไกลแน่ๆจ้า ขอบคุณค่ะคุณยาย บ่าวเทพบอกว่ามารับชมบรรยากาศสวยๆตอนเช้าครับ เมื่อกี้เราอยู่ริมแม่น้ำค่ะบ่าวเทพ แต่ตอนนี้เราเข้ามาข้างใน เดี๋ยวให้ชมภาพรวมสวยๆนะคะ ในสวนสาธารณะนะคะ มีศาลากลางน้ำสวยๆ เดี๋ยวให้ชมนะคะ วันนี้อากาศดีจังเลยนะคะ ตอนนี้เขามีเปิดเสียงตามสายค่ะ ก็เลยต้องปิดเสียง เดี๋ยวพาไปชมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียว พระอาทิตย์มาทักทายแล้วนะคะ ให้ชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกที่หนึ่งนะคะ ชมบรรยากาศก่อนนะคะ